ปากเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ถ้าใครมีกลิ่นปากแน่นอนว่าจะไม่ค่อยมั่นใจในการที่จะพูดคุยกับคนอื่นๆสักเท่าไหร่ ในปัจจุบันมันอาจจะเกิดขึ้นได้เยอะนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าหลายคนบอกว่ากลิ่นปากเนี่ยจริงๆมันเกิดขึ้นจากอะไร มันเกิดขึ้นจากแบคทีเรียครับ แล้วก็สิ่งอาหารสิ่งเศษอาหารต่างๆ ที่เราทานเข้าไปและติดอยู่ตามซอกฟัน
ค่ะ
มันเลยทำเป็นจุดที่ทำให้เกิดการหมักหมม แล้วก็เกิดกลิ่นปากขึ้นมา หลายคนบอกว่าแปรงฟันอย่างเดียวพอไหม แน่นอนว่ามันไม่ค่อยพอสักเท่าไหร่ เพราะว่าเศษแบคทีเรียต่างๆ
ค่ะ
หรือเศษอาหารเนี่ยมันลงไปที่ลึกๆมากๆ ขนแปรงเนี่ยมันไม่สามารถไปถึง วันนี้ครับเราเลยมีตัวเลือกดีๆมาให้กับคุณผู้ชมกัน InterClean ตัวนี้ครับเป็นน้ำยาบ้วนปากสมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาทำมาจากกานพลู
ค่ะ
ดอกพิกุลนะครับแล้วก็ใบสะระแหน่เป็นสามประสานครับที่คอยดึงคราบสกปรกคราบแบคทีเรียต่างๆ ที่อยู่ในซอกฟันออกมาทำให้ปากของเราเนี่ยสะอาดและก็สดชื่นมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
แล้ววันนี้ค่ะเราอยากให้คุณผู้ชมมีช่องปากที่สะอาดและสดชื่นนะคะ เราก็เลยนำโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันค่ะ หนึ่งขวดปกติอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาท วันนี้โปรโมชั่นของเราชุดใหญ่ซื้อ สาม ขวดแถมอีก สอง ขวดเลยนะคะ ในราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาท ใครบอกว่าอยู่คนเดียวขอชุดเล็กกว่านี้หน่อยได้ไหม มีให้เช่นกันค่ะ ซื้อ สอง ขวดแถมให้อีก หนึ่ง ขวด คุณจ่ายเพียงราคา เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็โทรมาสั่งซื้อกันได้นะครับที่ ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สาม สาม ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สี่ สี่ นะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่มุมจอได้เลย โปรโมชั่นดีๆแบบนี้เราจัดมาให้กับคุณผู้ชมในเช้าวันนี้ อย่างที่บอกกันไปว่าเป็นธรรมชาติแท้
ใช่ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากกานพลูดอกพิกุลแล้วก็ใบสะระแหน่เพราะฉะนั้นเองในช่องปากของเราเนี่ยจะสะอาดและก็สดชื่นเวลาที่เราใช้กันไปแล้ว คือใช้ง่ายๆตัวฝาเนี่ยเขาก็มีตัวตัวตวงไว้ให้อยู่แก้วตวงนะฮะหลายคนบอกว่าอยากเข้มข้นหน่อยก็ใส่ไปเลยครึ่งฝาหรือเต็มฝาเต็มๆไปแต่บางคนบอกว่าขอเริ่มต้นก่อนก็ใส่ครึ่งหนึ่งน้ำครึ่งหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะแล้วสุขภาพในช่องปากของคุณจะแข็งแรงแน่นอนย้ำเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ตัวตวงไว้ให้
ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สาม สาม ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สี่ สี่ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่มุมจอได้เลยนะครับกับโปรโมชั่นดีๆที่เราจัดให้ในเช้าวันนี้ครับและสำหรับวันนี้ครับรายการ
ค่ะ
ห้า เช้าเล่าเรื่องหมดเวลาลงแล้วเราสองคนพร้อมทั้งทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ